สวัสดีครับพบกับผมนะครับลุงชัยที่สวนพริกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาดูนะครับ เนี่ยนะครับพริกนะครับที่มีอาการไวรัสแต่ยังติดผลติดเม็ด ให้ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่นะครับ วันนี้ก็เก็บ อยู่นะครับ ผมใช้ตัวนี้ฉีดบ่อยๆนะครับ ตัว แมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียม อันนี้มันมีกำมะถันมาด้วยนะครับซึ่งแมกนีเซียมกับกำมะถันก็อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า สร้างสีเขียว นะครับสร้างสีเขียว นะครับทำให้พริกมีสีเขียว นะครับ ใบพริกจะมีสีเขียว แล้วก็ใบหนาเขียวเข้มนะครับ ช่วย ในการสังเคราะห์แสงดีขึ้นนะครับช่วยสร้าง คลอโรฟิลล์นะครับ ฉีดพ่นร่วมกับไอ้เจ้าตัวฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนพริกดก ฮอร์โมน จิบเบอเรลลินนะครับจิบเบอเรลลินหรือ gibberellic acid นะครับเห็นไหมครับก็ยังติดผลดกดีอยู่นะครับ ทั้งที่มีอาการใบด่างใบลายเนื่องจากติดไวรัส นะครับไวรัสเยอะมากเลยนะครับแถวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ยังติดผลอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ ผลยังสวยอยู่นะครับ เห็นไหมครับเม็ดพริกยังสวยอยู่นะครับ เนื่องจาก ผมฉีดตัวนี่แหละนะครับ ตัวที่ มีส่วนผสมของ แมกนีเซียมนะครับแมกนีเซียมนะครับสำคัญเลยนะครับแมกนีเซียม เป็นธาตุอาหารรองนะครับอันนี้เป็น ยี่ห้อตราหวีทองนะครับชื่อการค้าก็คือน้ำดำ เป็นปุ๋ยธาตุอาหารรองนะครับ อันนี้ขวดละแค่60 บาทนะครับ60 บาทก็ ใช้ทีละ3ช้อนแกงนะครับต่อน้ำ20 ลิตร นะครับฉีดพ่นร่วมกับพวก อาหารเสริมต่างๆนะครับ ไม่ได้รีวิวอาหารเสริมนานละนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก่อนนะครับสำหรับท่านที่ติดตามมา นานแล้วก็ อาจจะรู้ดีนะครับแต่ว่า สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าผมใช้ อาหารรองตัวไหนนะครับอาหารเสริมตัวไหนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมนะครับวันนี้ก็พามาดู พริกที่ มีติดไวรัสแต่ว่าก็ยังมีเม็ด ออกมาเรื่อยๆนะครับให้เราได้เก็บเกี่ยวอยู่ เรื่อยๆอยู่นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ท่านใดนะครับที่มีพริกต้นพริกที่ติดไวรัสนะครับถ้าอาการยังพอ เยียวยาได้อยู่ก็อย่าเพิ่งถอนทิ้งก็แล้วกันนะครับ อย่าเพิ่งถอนทิ้งนะครับเมื่อก่อนผมก็จะถอนทิ้งนะครับ ซึ่งมันทำให้เราขาดทุนนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นปลูกมาแล้วก็ลงทุน มาเยอะนะครับลงทุนมาเยอะพอมา ติดไวรัสเราคิดว่า มันไม่ไหวแล้วมัน คงไม่ติดเม็ดติดอะไรให้เราเก็บเกี่ยวแล้วก็ถอนทิ้งอีกอย่างแล้วก็การถอนทิ้งก็คือ ตัดวงจรนะครับตัดวงจรไวรัสนะครับ แต่ถ้าเราฉีดพ่นพวกสาร ป้องกันและกำจัด พวกแมลงหวี่ขาวได้นะครับพวกเพลี้ยไฟได้นะครับการ จำกัดวงจรของเชื้อไวรัสก็จะ ดีขึ้นนะครับก็จะประสบความสำเร็จ นะครับ เห็นไหมครับก็ยังติดเม็ดอยู่นะครับ เห็นไหมครับนี่อาการไวรัสเลยนะครับ เนี่ยอาการไวรัสเนี่ยนะครับ มันต้องมีเทคนิคดูแลนะครับต้นพริกที่ติดไวรัสนะครับ อาจจะ ได้ไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็ยังได้ทุนคืนนะครับผม ก็ยังได้ทุนคืนแต่ถ้าราคาดีๆหน่อยก็อาจจะได้กำไรนะครับผม นะครับ ถ้าราคาหน้าสวนเนี่ย เอาสัก40 บาทนะครับต่อกิโลกรัมหน้าสวนนะครับ ก็ คงจะได้กำไรอยู่นะครับก็ได้อยู่นะครับได้อยู่ต้องได้อยู่แหละนะครับต้องได้อยู่แหละนะครับ แต่ว่าค่าต่ำกว่า40 บาทต่ำกว่า30 บาทก็ได้ทุนคืนบ้างก็ยังดีนะครับยังดีนะครับ ก็ยังดีกว่าขาดทุนนะครับผมนะครับ ก็อย่าเพิ่งถอนทิ้งก็แล้วกันนะครับถ้าใครเจอไวรัสก็พยายามฉีดพ่น สารที่ช่วยกระตุ้นนะครับในการ ทำให้พืชมีสีเขียวนะครับเพื่อมาสู้กับไอ้ ใบด่างใบลายถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันก็จะเหลือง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 แล้วก็ไม่มีทางที่จะติดเม็ดแล้วก็ มีผลผลิตให้เก็บเกี่ยวนะครับผมนะครับ อาจจะไม่ถึงกับ มีอายุยาวนานนะครับก็ได้ สักช่วงหนึ่งนะครับสัก2ชุด3ชุดก็ยังดีนะครับผม นะครับก็จะได้ทุนคืนนะครับ อาจจะมีกำไรน้อยหน่อยนะครับถ้าราคามันปรับขึ้นกว่านี้นะครับผม เอาละครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มานำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมลุงชัยไลฟ์บ้านนาชาแนลนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ